เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็ ตอนนี้รถไม่ได้ล้างนะ <laughs> แต่ผมอยากถ่ายอะไรอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆบางคนน่ะคาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็เราคิดว่าเราดูแลรถเรามาอย่างดีนะครับ บางคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยกว่าผมอีกนะครับ เปลี่ยนบ่อยกว่า มากๆเลยนะ เพราะคันนี้นะครับจะใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับ แต่ว่า จะใส่ ในเครื่องยนต์เนี่ย1 ปีนะครับ หรือ 12,000 กิโลเมตรนะครับ ผมถึงจะเปลี่ยนนะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ปีหนึ่งผมจะใช้อยู่ 10,000 ถึง 12,000 กิโลเมตรนะครับ ผมเฉลี่ยใช้ก็ รถอยู่ 2-3 คันนะครับ ก็วนเวียนกันไป แล้วก็อาจจะมี พ่อช่วยใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แฟนใช้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ผมก็จะวนเวียนกันไปเนาะบางคนดูแลดีกว่าผมไง บางคนแบบ 3,000 โล 5,000 โลก็ถ่ายทิ้งไปแล้วนะครับ ใช้สังเคราะห์ร้อยนะครับ แต่ถ้าใช้น้ำมันแร่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ 3-4,000 โลมัน ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ จุดที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือพวกโอลิงต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้งานไปอ่ะ มันสามารถดูได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยดูได้นะ ดูได้ นะ ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย 50,000 ถึง 80,000 โลก็เช็คสภาพได้แหละนะครับ อย่างเงี้ยมันจะมี O-ring อยู่ นะครับ วิธีเช็คก็ลองบีบดูนะครับ บีบดูว่ามันยัง นิ่มอยู่หรือเปล่า คืนตัวไหม หรือว่ามันยืดนะครับ มันยืด มันแบน มันยืดเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จัดการเปลี่ยน นะครับ ก็คือจุดเนี้ย มันอันตรายตรงที่ว่าบางทีเราอาจจะ เจอฝนตก เราอาจจะล้างรถ เราอาจจะลุยน้ำท่วมนะครับ มันอาจจะซึมเข้าทางยางที่มันเสื่อมสภาพได้ ต่อให้เราดูแลรถดีให้ตายนะครับ น้ำเข้ามันก็พังนะครับ หรือว่าใช้ไปนานๆนะครับ อย่างเช่นขับไปแล้ว 50,000 80,000 โลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 80,000 โล 100,000 โลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวยางเนี่ยมันโดนความร้อนมากๆอ่ะ ยางมันก็จะเสื่อมอยู่แล้วนะครับ ตัวยางมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใดๆก็ตาม ตัวยางจะมีอายุการใช้งานของมันอยู่แล้วนะครับ เขาถึงมีการรับประกันที่ว่า 3 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือวัสดุมันก็จะเสื่อมตามกาลเวลานะครับ เราก็ต้อง service maintenance จุดนี้ด้วย ในคู่มืออาจจะไม่ได้บอกณจุดนี้นะครับ ก็จะมี ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีปักน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ก็จะมีแล้วแต่บางคันนะ ก็จะมีตัวตั้ง mark นะครับ ตัวตั้ง mark แบบนี้นะครับ ก็มี O-ring เหมือนกัน แล้วก็มี ตัว หมุน ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะมีตัวยางเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็น ทุกครั้งที่เปลี่ยนก็จะมียางกันกระชากนะครับของสเตอร์นะครับ แล้วก็มียางนะครับยางรองนะครับยางรองโซ่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ hardcore หน่อยนะครับเวลาเราตั้งวาล์ว นะครับเราอาจจะเปลี่ยน ยางนะครับที่อยู่บนฝาวาล์วทุกครั้งนะครับควรจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เรา มีโอกาสได้ตั้งวาล์วหรือว่ารื้อเครื่องยนต์นะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับพวกยางที่อยู่บน ฝาวาล์ว ฝาเครื่องยนต์นะครับ คือชิ้นบนหรือว่ายางตรงเนี่ย พวกข้อต่อทางเดินน้ำต่างๆนะครับ มันตรวจสอบด้วยนะครับทางน้ำเนี่ยต้องเช็คให้ดี นะครับว่ามันแบบ มีการ รั่วหรือเปล่านะครับ หรือว่า ชุดยางตรงปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเนี่ยมันก็จะมี พวกซีลยางที่อยู่ตรง ปั๊มน้ำนะครับ ซีลยางปั๊มน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันรั่วนะ น้ำมันก็จะเข้าไป ปนกับน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์ได้นะครับเครื่องยนต์ก็เสียหายได้เหมือนกันนะครับเนี่ยซีลยางปั๊มน้ำจะอยู่แถวปั๊มน้ำเงี้ยนะครับควรจะเปลี่ยนให้หมดนะครับควรจะเปลี่ยนให้หมดนะไม่ควรจะแบบ ปล่อยให้มันเสียหายนะครับ พวกเนี่ยยาง พวกยางตรงลิ้นเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มัน เรียบร้อยให้มันใหม่นะครับ เอาสัก 80,000 โล 100,000 โลเนี่ยก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ท่อยางเดินน้ำต่างๆท่อสายน้ำมันต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ หรือถ้าใครเก่ามากๆก็10 ปีก็รื้อเปลี่ยนหมดเลยก็ได้นะครับ10 ปี8 ถึง 10 ปีก็รื้อเปลี่ยนหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้สำคัญมากคือเราจะดูแลเครื่องยนต์ยังไงแต่ จุดพวกนี้มันคือ เสื่อมสภาพได้เพราะมันเป็นยางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตรวจสอบด้วยนะครับต่อให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีให้ตายถ้าจุดพวกนี้มันรั่วมันซึมมัน มีปัญหามันก็เสียหายอยู่ดีนะครับแล้วก็ฝากถึงบางคนด้วยที่ไปหาสูตรแบบ น้ำยาเช็ดยางนะครับ สูตรมั่วๆซั่วๆนะครับแล้วเอามาเช็ดคุณก็คิดเอาแล้วกันยางคุณเส้นเท่าไหร่ซื้อมาดีๆนะครับเอาอะไรก็ไม่รู้มาทากัน นะครับก็ใช้ของที่มันมีคุณภาพหน่อยไหนๆก็พูดถึงยางนะครับเนี่ยพวกยางพวกเนี้ย มันก็ต้องเสื่อมสภาพนะครับเราก็หมั่นตรวจสอบของผมก็ เนี่ยขนาดรถผมไม่ได้แบบ วิ่งเยอะนะครับคันนี้ไม่ได้วิ่งเยอะมากมันก็มีนะครับยางมันก็ต้องมีเสื่อมสภาพเดี๋ยวผมก็จะสั่งมาเปลี่ยนเหมือนกัน อันนี้เป็น ท่อระบายน้ำทิ้งนะเนี่ยน้ำมันจะเผลอบางทีมันเข้ามาขังแล้วก็ระบายทิ้งออกมาทางด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแนะนำนะครับให้ดูแลรักษาให้มันดีๆหน่อยนะครับพวก ซีลยางปั๊มยางต่างๆนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ว่าจะจบคลิปนะแต่ตอนที่ผมแบบ ทำเสร็จแล้วอ่ะผมก็มานั่งกินข้าวนะผมดันนึกออกไงจุดสำคัญอีกนะครับ2จุดที่คนมองข้ามไปแล้วอาจจะทำให้ เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับในการใช้งานที่นานแล้วนะครับอาจจะทำให้ ฝักบัวตันชาร์ปละลายก็เป็นได้มีส่วนเหมือนกันนะครับก็จะมีในส่วนของนี่ซีลหัวฉีดนะครับมันจะเป็นยางนี่แหละเป็นโอลิงนะครับรองหัวฉีดอยู่นะครับเขาเรียกว่า ยางรองหัวฉีดนั่นแหละนะครับควรจะเบิกมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทุกหัวเลยนะครับไม่ได้แพงอะไรเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอันนี้ตกหัวละ41 บาทเองนะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ คือถ้ามีโอกาสถอดเปลี่ยนเลยครับไม่ต้องงกนะครับพวกยางพวกนี้ แล้วก็ ยางกดโซ่ราวลิ้นนะครับทั้งสองด้านเลยเนี่ยยางกดโซ่เนี่ยถ้ามันเก่ามากๆกรอบมากๆนะครับมันจะเสียหายนะครับเป็นขุยลงไปข้างล่างเลยไปอุดตันไอ้ฝักบัวได้นะครับ เรียกฝักบัวได้ไหม กองน้ำมันเครื่อง กองน้ำมันเครื่องที่อยู่ในเครื่องอะนะครับปกติมันจะมีกองเป็นลูกกลมๆใช่ไหมแต่ว่า เสร็จแล้วมันจะมีกองน้ำมันเครื่องอยู่ในเครื่องยนต์อีกชิ้นหนึ่งอะนะครับแต่ถ้าเป็นช่างบ้านๆเขาอาจจะเรียกฝักบัวนะครับดูดน้ำมันเครื่อง มันจะต้องผ่านตะแกรงนะครับไอ้พวกเนี้ยเนี่ย นะครับ ถ้ารถที่วิ่งนานๆแล้วนะครับยางกดโซ่ราวลิ้นอาจจะแข็งอาจจะกรอบอาจจะ เสียหายเป็นฝุ่นลงไปนะครับทำให้แบบมันเสียหายได้เหมือนกัน นะครับก็แนะนำเปลี่ยนนะครับ 50,000 โลขึ้นไปเนี่ยถ้ามีโอกาสเปิดหรือถอดเปลี่ยนได้เปลี่ยนครับไม่ได้แพงมันไม่ได้แพงอะไรเลยหลักร้อย นะครับ มีโอกาสเปลี่ยนซะแล้วก็ซีลหัวฉีดเนี่ย บางทีมันหลวมไง มันหลวมจะสังเกตได้ยังไงว่ามันหลวมบางทีสตาร์ทรถอะตอนสตาร์ทแรกๆนะครับมันจะมีควันขาวๆออกมาพอรถติดไปสักพักหนึ่งควันหายนะครับ อันเนี้ย สันนิษฐานได้เลยว่า อาจจะมาจากแหวนรองหัวฉีดได้นะครับอาจจะทำให้รถเสียหายบานปลายได้นะครับพวกน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นไปอยู่บนวาล์วบนลูกสูบบนอะไรกลายเป็นก้อนตังเมอย่างเงี้ยนะครับทำให้ น้ำมันเดินทางไม่สะดวกก็เป็นต้นเหตุของชาร์จละลายได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ไปจริงๆแล้วนะครับ ก็พยายามหาจุดที่เป็นยางเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดนะครับ สำรวจนะครับ ให้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับทยอยเปลี่ยนก็ได้จดไว้นะครับ เปลี่ยนอะไรแล้วยังไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย คือ อาจจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ 50,000 โลก็ได้ครับทยอยเปลี่ยนไปจนครบแสนหรือว่าจะเปลี่ยนตอน 80,000 ตอน 60,000 แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้า 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยก็เช็คได้แล้วนะครับ พวกท่อยางพวกแหวนพวกซีลต่างๆนะครับ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ